นิกกี้อยู่อุบล
ครับผมมามาจากอุบลครับบ้านผมอยู่อุบล
อ๋อ
ไปเฮ็ดธุระในกรุงเทพก็เลยกลับมาก็เลยมาแวะหาพ่อ
อ๋อ จ้ะ
กับแม่
มาแต่
ประมาณจัก
ต่างประเทศว่าติ
สองทุ่มยังกลับเป็นหยัง
ครับ ผมติดตามพ่อตั้งแต่ผมอยู่ออสเตรเลียพู้นผมมาอยู่ออสเตรเลีย้สิบปีแม่
โอ้ โอ ป๊าด ไปเฮ็ดจั่งใด
ไปอยู่ออสเตรเลียสิบปี
อยู่ได้ครับ อยู่ได้สิบปีแล้วดิ
แต่ว่าย้อนว่าเบิ่งเบิ่งติดตามพ่อนี่แหละจั่งว่าอยู่ได้คิดฮอดบ้านก็เบิ่ง
<laughs> ไปมีครอบครัวอยู่พู้นรึไปเฮ็ดงาน
เบิ่งช่องพ่อพร้อม ไปเฮ็ดงานครับแม่
โอ้ เฮ็ดจั่งใดคือได้ไปไกลแท้ลูก
ไปไปเฮ็ดงานเป็นเป็นเชฟร้านอาหารอยู่พู้น
โอ้
ตัวนี้แม่
ครับ
เฮาเด้อพี่น้องหายากยากในในกรุงเทพ บ่กล้า
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้พอดีได้ปลาไหลมา ผมไปใส่เอง
ไปใส่บังลั่นมาเนาะ
พี่น้อง ซึ่งนี่คั่วเรียบร้อยแล้วเด้อ คือ นี่เรียบร้อยหมดแล้วคั่วเรียบร้อยทำความสะอาดปล่อยให้มดเพิ่นเข้ามากัด
แต่ตัวใหญ่ๆ
ก็สิว่าสิต้มยำพอดีพี่นิกกี้
จ้ะ
เพิ่นเป็น FC มาจากออสเตรียพอดี
จ้ะ
เพิ่นมาพักผ่อนเพิ่นสิเดินว่าสิเฮ็ดเรื่องเดินทางไปไสต่อไสอีกนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่า โอ้ยผมอยากกินปลาไหลแรงว่าซั้น ได้แต่เบิ่งคลิป
<laughs>
เลยว่าโอ้ยมาก็มาซมจังหวะพอดี
มาโทมมีพอดีเนาะ
อืมครับ
คันแม่นมาจั่งมื้อวานนี่บ่ได้กิน
อืมเลยว่าสิได้ต้มยำสู่เพิ่นกินนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นเชฟล่ะแต่ว่าคือเพิ่นอยากกินฝีมือทางนี้ว่าซั้น
อา
เพิ่นอยากกินแรงว่าซั้นนี่พี่น้องปลาไหลเอ้ยมันสมพรปาก
อย่า เราอย่า อั่น ให้มันน้อยหน้าเชฟเด้อมื้อนี้เด้อ
แม่นครับเพิ่นกำลังนั่งคุยกับพ่อปอมพ่อใหญ่หำอยู่
จ้ะ ทางพู้นจ้ะ
เดี๋ยวผมก็สิได้ต้มยำต้มส้มส้มให้เพิ่นกิน
จ้ะ
มันต้อง
เราก็ใส่ใบโมงครับ ใบโมงบ้านเราเด้อพี่น้องหายากยากในในกรุงเทพบ่มีดอก อืมแล้วก็ตะไคร้ข่า อ่ะใส่ให้น้ำเพิ่นเดือดก่อน
โอ้หอมห่วย ๆ แล้ว
อืมให้น้ำเดือดขึ้นบึ้มๆๆพู้นล่ะเราจั่งสิเอาปลามาใส่บัดนี้ ทางพ่อปอมกับไอ้พี่นิกกี้เพิ่นก็คุยกันอยู่
จ้ะเพิ่นก็กำลังนั่งคุยกันอยู่ทางนั้นจ้ะ
บึ้มแล้วพี่น้องเห็นบ่
อืม พู้นพี่น้อง
นี่เราก็สิได้ใส่นี่ครับ ต้มเปรตเด้อพี่น้อง
อืม
เอ้ยพอดี FC เพิ่นมา
<chuckles>
พี่นิกกี้
เสียดายเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ ตายเนาะ
พอดีเพิ่นได้กินเลยนะ
อืม
ครับพี่น้องเราสิต้มประมาณนี้
จ้ะ จ้ะ ก็สิจำเอาไว้ ก็สิท่าไปจัดตำกินอยู่บ้านเนาะ
ครับ
อยู่บ้านก็มีอยู่เพิ่นว่า
มีมีต้นอยู่ แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น
มีต้นอยู่ จ้ะ
สิมาลักสูตรพ่อใหญ่ปอมมื้อนี้ล่ะ <laughs>
<laughs> บัดนี้ล่ะว่าไอ้ปอมสิขายบ่ออก
โอ้ก็ละไอ้มีน้องมากิน ให้เป็นอายุได้กินต้องมันแซ่บเด้
อืม มีปลาแดกโตใหญ่ใหญ่ใส่แฮ่งแซ่บ
ครับ
ฝานบักเขือคืนใส่นำจักหน่อยเด้อ อยากแซ่บคัก
จำเป๊ะเป๊ะสีขวกอยู่หั่นน่ะ อ่ะ อ่ะนี่เนี่ยผมก็ จำกระเทียมนะเกินเด้อครับพี่น้อง พอสั่งเฮานี่โอ้บ่ธรรมดาเลย เจ้าสังนี่บ่ได้จำถุยดิ เจ้าสังคือคือจำคุย
อืม
ดูปริมาณกัน อืมได้การแล้วบ้าน <laughs> มา อยู่บ้านมีอยู่บ่
มีครับ มีอยู่ อยู่นามีต้นหนึ่ง
เขาเจ้ากินเที่ยวบ่
เห็นแล้วยายสุก
บ่
มากินข้าวนำกัน
มีแต่เอามากินแจ่วจั่งซี้ล่ะ
โอ้ยนี่เขาเจ้ากินเจ้า
อืม แบบว่าเราเอามาแล้วเรากินสิเอาน้ำปลาใส่แม่นบ่
แซ่บคักนี่
ครับ มาเฮ็ดปรุงพริกน้ำปลาใส่
เออ กินคือกัน <laughs> กินจั่งซี้แล้วน้ำปลาเทใส่บัดนี้ก็ซดกิน <chuckles>
ยามดำนาเมื่อยเมื่อยเขาเจ้าก็มา
อา
ปรุงซดส้มส้มเพิ่นว่าผู้เฒ่า
อา โอ๊ย เว้ามาน้ำลายไหล
แม่นความเราว่าอีหลีอะ
<laughs> เว้ามาแล้วน้ำลายไหล <chuckles>
แม่นความเราเว้าอีหลีอะแม่นเลย ป๊าดเอามาแม่กินมาแม่
ใส่เลยบ่พ่อ
ใส่เลย โอ้ เราเฮ็ดเป็นนี่หวะ
เอ้า ก็เคยมีคือกันเนาะ
อืม เราคนนี่จิ้มเป็นหน่วยมานี่ฟงลงแหวกโคกหมดนี่
เพิ่นมี เพิ่นมีต้นอยู่ เพิ่นก็รู้จักวิธีเฮ็ด
ดอกกับยอดมันแซ่บคักดิ
ครับ แม่นอยู่
ซุปใส่หอยเนาะดอก
ผมมักยอดมันน่ะ
อืม
มากินกับซุปหน่อไม้แฮ่งแซ่บ
อืม
ถูกกันขนาด
ได้ยินเพิ่นว่าหมก หมกใส่หน่อไม้อิหยังนี่ล่ะ ยอดมันแม่นบ่
ครับ ยอดมันนี่ล่ะ
ถ้าหมู่แม่บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย ได้ยินแต่เพิ่นเม้นเข้ามาในคลิปนี่ล่ะ
มันอยากหอมแหม หอมใส่กันเลย
ว่า
อืม กินมันได้เนาะ
ครับ
หมกใส่หน่อไม้แฮ่งแซ่บคักเด้อพะนะ เพิ่นว่า เอ้า มันแม่นบ่น้อวะ
ผู้นี้สี่ได้ผู้นั้นสองเลยเดี๋ยวถ้าผู้นี้เขาตาไปตามันเลย
<laughs> หลบเอาเด้อ
ตาไปตามันเลย
fc หลบเอาเด้อครับ
เออ
จองผู้ต่ำแล้วมันคนมันปรุง
<laughs> มา
ไม่ต้องซอยกันตัวเนาะ
เออ ไว้ ลองฝีมือเชฟมาแต่ต่างประเทศแหน่แหมเนาะ
แซ่บนำผู้ปรุงนี่ล่ะพ่อ
เด้อ
อืม ตำแรงเลยเด้อ ฟ้องเข้าตาเด้อ <laughs>
เข้มสายเข้ม พอนะมั้ง
อืม
อืม
เก็บไว้ โอ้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 
บ่แซ่บสัตว์จริงแซ่บสัตว์ไหน
พู้นแหล้ว มันจั่งแซ่บพ่อ
แม่น ถูกต้อง เอา
เออ
เติม
สุดยอดบาด
เอ้ยเป็นแต่แซ่บนัวเลย
พ่อใหญ่ซิมเด้อ
เอาอันคกตำส่วนนี้บัดเออ มันสินัวแต่หม่องนี้มันก็บ่แม่นหรอกเนาะ
คือนัวแท้ติบ่ พอมากินมันคือบ่นัวคือช้อนบาดนี่ติ
เออ นัวอยู่หม่องเดียวนี่ว่าแต่
แนวมันผงมัน
อืม
เออ
อยู่ช้อนพู้นเนาะ
คือนัวคือนัวคักแท้หม้องนี้ว่าติ
เออ
เอ้า
เจ้าเบิ่งแล้วนัวดิ
พู้น
อื
เป็นใดพ่อ
มน้ำลายแตกนำ คือว่าจั่งซั้น
โอ๊ย กลืนน้ำลายนำ
<laughs> คือโดนเว้าแท้ว่าติ
บ่ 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 บ่มีคำบรรยาย
<laughs> อ่ะ พี่น้องถ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้า พี่น้องซุผู้ซุคนจ้ะ อ้าย แนวกินเราแล้วล่ะจ้า
ครับพี่น้อง
โอ้
อุ๊ย ลืม เราลืมให้เชฟเพิ่น อั่น ซิมเนาะ <laughs>
บ่กล้า เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นสิว่า อื
โอ้ย
ม เพิ่นสิจ่มในใจ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย เหี่ยลงทางนั้นเด้อ
บ่เป็นหยัง
โอ้ย พี่น้อง
อืม ลุยเลยบัดนี้ นี่แหละครับ
เอา
โอ้ย อายหวด ๆ เลยพี่น้อง
ใส่มาเยี่ยมบ้านนอนซองพี่น้องตาแล้วเป็นไงเนาะอยู่กินนี่อุดมสมบูรณ์ปะ
อุดมสมบูรณ์แรงพ่อ
เตะเข้าไป
เอาพ่อ
ย่านแต่บ่กินเด้อ
ใส่ล่ะแนวอั่นเปียกพ่อ เดี๋ยวเด้อให้พ่อซิมเบิ่งก่อน เอ้พี่นิกกี้ซิมเบิ่งแหน่มันเป็นจั่งใด ผมอาย
เดี๋ยว อายหยัง มันบ่คือบ้านเราดอก กับข้าวบ้านเรานี่แซ่บอยู่แล้ว
มันก็กินแบบง่ายๆธรรมดาบ้านเฮานี่ล่
อายเชฟ
ครับ
ะอืม
เนาะเห็นว่าก็ได้
<laughs> บ่กล้า ย้านเชฟ
นี่แหละครับปลาไหลที่ใส่มาได้พอดีพี่นิกกี้มาหาพอดี
เออ จ้ะ
มาเยี่ยมพอดีก็เลย โอ้ย
คิดอยากอยู่แล้วปลาไหลนี่
บ่อายบ่อายบ่อาย
<laughs>
บ่อายสมคำคุยอยู่ คำพ่อปอมว่า
โทรมามาถูกยามอยู่
แฟนคลับมาช่วงนี้ได้กินปลาไหลว่าซั่น
คือกะไว้แล้วว่าต้องมาช่วงที่มีปลาไหลจั่งสิมาจั่งซี้นะ
เออมาถูกยามอยู่มาถูกยามอยู่
คิดอยากวะ
สะใจ
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
เสียบบักคักเลย โอ้ อันนี้ของ
โอ้ย
ใส่เด้อมีกี่เด้อครับโอ้
โอ้ลูกข้อยพ่อใหญ่
โอ้ย
ไปตักให้มีกี่ในมาโอ้เอาถ้วยมาลูก
โอ้ย
สุดยอด
อืม
อื
โอ้ย เป็นโตเลยบ่พ่อ
นี่ ครับ คนละโตเลยเอาพ่อ
จ้าเอาเลย
นี่
ขอบคุณครับ ป๊าด
นี่ล่ะคนน้อง
เป็นไดพี่ลองกินเบิ่ง
ซิมเบิ่งเด้อบาดนี้
ผมมักมักเนื้อมันแน่นอีหลี
ฝีมือแต่ละคนเนาะ
อื
อืม
ม
จะบอกกินข้าวหรือกินเด่นไปแน่
บอกแหน่เด้อ บอกแหน่เด้อ แซ่บบ่แซ่บก็ติแหน่เด้อ
เลยพี่ เอาตามความจริง
บ่แซ่บแต่ผู้บ่อยากเท่านั้นแหล้วนี่
นะ
<laughs> เบี้ยบ่แซ่บแต่
สุดยอดครับ
นี่ครับแจ่ว
คนป่วยว่าติ <laughs> คนป่วยก็อยากคือ
เอาข้าวจิ้มแจ่วเบิ่งบัดนี้
ว่าจะว่าเด้อจะว่าเด้อจะว่าคนป่วยบ่แซ่บเด้อจะว่าเด้อเดี๋ยวตัวเจ้าเจ้าหึงอยากกินน้ำเมาเขาเจ้าออกจากโรงพยาบาลผู้แต่ละคนนี่สิเอื้อนมากิน
กัน
มันขมอำลำดีเดะ
น้ำเลยล่ะ
แต่ว่าผมใส่ใบโมงนะพี่
แบบ
อืม
ใบโมงกับใบมะขามผสมกัน ข่าอ่อนนั่น เอ้ย
ลูกไส้ล่ะ
แจ่ว แจ่วนี่
อายุหน่อยก็มู <laughs> มิกกี้ก็บอกแล้วตัวว่าจะฝ่าต่อยาสูบรถกันเลี้ยวมานี่ปิ้ว <laughs> เห็นบ่กันยังกายอยู่ยังว่าอะไรใกล้เรื่องน่ะ
สุดแล้ว
พ่อป้อม
มาฮอดแล้วบาดนี้สารคาม
หัว เอาหัวไปก่อน เดี๋ยวสิหางสนให้แล้วบัดนี้ พ่อก็เอาตัวใหญ่เลย
โอ้ยพอละพอละพอละ
นี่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 
ถ่ายเมื่อกี้ถ่ายเมื่อกี้
อุ๊ยตายลูกกู ฟูกใส่
บ่ นี่นี่นี่
ง้อเอาไปเลยพ่อ
<chuckles>
หัวกับหางสน
เออ
เดี๋ยวผมสิกินกลางเอง
ครบครบ ครบโตพอดี <chuckles>
ครับ ครับ
อืม
สุดยอด
เป็นจั่งใด มาฮอดแล้ว
โอ้ย สมคำร่ำลืออีหลี
<chuckles>
นี่คือถิ่นฐานมาเกิดของเราว่าสุดใจหรือว่าแม่ท้องหรือว่าพ่อปอมถิ่นฐานมันเกิด
ไอ้ต้น
ไว้ต้นเฮาสิบ่คือตัวผู้ใดถ้าได้คือบ่ได้
แม่นครับ แม่น
ถ้าได้คือได้มือเช้าบ่ได้จักตัวใส่แงบเอา
<chuckles> น้ำท่วม
อีหลีครับ ผม
<laughs> น้ำท่วม
ผมมาเบิ่งแล้วการันตีให้เลยว่าบ่มีจักโตอีหลีครับ
บ่ได้เลย บ่ได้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 
ได้แต่ของพี่สุดใจ
อืม
เออ
ลั่นกับแย่คนละอันเนาะ
ครับ
ปลา ปลาไหลตาบอดเด้อพี่น้อง <laughs> ผมยังบ่เชื่อผมอยู่
เห็น เห็นไปใส่ว่าฮึ
ตาบอดก็ตาบอดหลายโพด
เออ
<chuckles> มีแต่ตัวใหญ่ซ้ำแหมตาบอด <laughs>
อันนี้เสียไม่กี่มาใส่น้ำกันกับสุดใจเด้อ
ครับ ผมมีโอกาสผมจะมาอีกอยู่
อืม
อืม
พ่อบ่ใส่น้ำหนอกพ่อจะไปหาใส่เบ็ดกบ
น่ะ หน้าข้าวกำลังมานกำลัง
สู้กัน
กำลังเริ่มซอด น้ำหลายหลาย
แต่ว่าช่วงเขา ช่วงเขาออกห่วงตัวใดยังถือดีกับกูนี่ดิ
แม่นบ่พ่อ
น้ำน้ำแก่งขึ้นมาหลายหลาย
ปลาที่ถือดีกว่านี้บักหลายเลย
อืม
นี่ครับพี่น้อง
ได้
มือสาวกินเลยพี่บ่ต้องเกรงใจ
จำบ่ถืกแก้วพ่อใหญ่
น้องใหม่มันเนาะเกี่ยวไปตัวที่รถ
ให้สมอยาก
สมก็อยากกินอีหลีครับ
เคยแต่เบิ่งว่าติ
เคยแต่เบิ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สุดใจที่ไปใส่มาให้กินกับพ่อปอม ผู้เฮ็ดให้กินพร้อมนี่แซ่บอีหลีครับ
จ้ะ
อืม
ปลาไหลตัวใหญ่มันมันเดะ
บ่ต้องขอบคุณพ่อปอมดอกพ่อปอมบ่ไปใส่น้ำหวานนี่ <laughs> สุดใจเป็นนำผู้เดียวเลย
พ่อปอมเพิ่นเป็นอาจารย์
ถึงฟ้าแลมานึงมึงเพื่อนบาเลย
เป็นอาจารย์เพิ่นก็ย่างนำก้นเพิ่นดู๋เนาะ
อืม
ก็สิพาย อั่น แบกบั้งลันให้ ถือบั้งลันให้ เอ้อ ก็ใส่จั่งซี้นี่ว่า
ยอมยอมแพ้แต่แทงกันวะ
แม่น แต่ปีนี้ผมสิแก้มือให้ได้
อ้าว ผมนี่ผมก็สิเชียร์พี่สุดใจปีนี้เอ้า
อ้าว
<laughs> แทงนี่ยอมแพ้อีหลีว่าติ
มันรู้อีหลีเดะ
อืม
<laughs>
จักถูกหยังติ
ครับ
<laughs>
ขนาดพ่อปอมมาแทงทีหลังยังถูกหม้องผมแทงเนาะ โอ๊ย <laughs>
ห่าลางเทื่อถูกเสื้อขาดก็ว่าแม่น <laughs>
เอาล้าง
อือ คนเราพยายามไปก่อนเนาะ
จากกันแทงผมสิบ่คนอยู่ใกล้กันนี่ ทั้งเที่ยแทงติดตีนกันนี่
อืมแม่นอยู่บ่อันตรายแม่นบ่
เออ ผมสิบ่ให้อยู่ใกล้เด้ ทำไมฉันต้องอยู่ที่ไกลจังหน่อย แทงนี่มันอยู่กับข้อมือ
อืม
เอาแทงแบบว่า
ผมก็บ่เคยแทงดอกวะ
อืม
ผมสิมาลอง
อ้าวอีหลีเดะ
ผมสิมาฝึกกับพ่อปอมนี่ล่ะ
แม่น
เอ้า ก็บ่ได้แพงเด้ขอแต่ว่าการแทงเขานี่อย่าอย่าแทงขอมือมันแข็งเกินไป
อืม
มันสิดังปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดถึงปลาไหลนี่ฟงออกเลย
อืม
มันขาด
มันขาดแม่นบ่พ่อ
เนี่ย เขาแทงมันมีจังหวะว่าเขามือนิ่มมืออ่อนมันถึงมันสิ ดังย้วย กับแหลมที่เขาจับเนี่ยนะ เอ้าถึกแล้วว่าซั่น
อืม
โอ้สมมาไหวแล้ว ตัวนี้มันดิ้นแห้งว่าซั่นเอาแหลมมาสอดแหน่จักหน่อยว่าซั่นว่า
คันคันแม่นโตส่ำจั่งซี้นี่แหลมสิโง่เลยเนาะ
นี่ล่ะ อืมแซ่บ
ถูกเนาะ
โอ้ย
น้ำต้มใบโมง
งอดิ นี่แห้งเลย
แต่เราไปแทงบ่ทันได้พ้อตัว
แซ่บอีหลี
แล้วมันหอมนำใบโมงเลยล่ะ
ใหญ่คัก
ตัวนี้ ใบโมงก็หายากเนาะคุมื้อ
เอานี่ของ ของอีเจียวด้วยครับนี่
อืม ขอบคุณครับพ่อ
น้อยปลา
ขอบคุณครับ
ทำไมฉันบ่ได้กินเนี่ย
มันหอมจ้ะ
เพราะว่ามือติดน้ำเลยบุเอาหยังอย่างเลยเบาเลย นี่ตัวนี้มันสิแซ่บหลายที่สุดกับน้ำใหม่มือ จิ้มกับแจ่วกับหยังนี่โอ้แซ่บเป็นเรื่องไร เรื่องวะน้องไม้ปลา น้อยปลาต้องมีหนามเลย
มันมีรสชาติ
แม่น
นัวกว่ากันนะผมว่า
จันแซ่บสวย เนื้อแน่นกันต่างหาก อันกินตำบักหุ่งนี่ ใส่กับตำบักหุ่งกี่
จักให้หยังล่ะ
<laughs> ให้เลย
เผ็ดหน่อไม้ ไปตำบักหุ่งก็บ่จัก
แม่น แม่นเพิ่นนี่แม่นหลีเลย โอ้แสดงว่าเคยกินนี่เนี่ย
เคยพ่อผม ผมมักกินหน่อไม้อยู่ อืม
โอ้ช่วงนี้ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
สะใจอีหลีว่ะ
สุดยอดเลย
ผมว่ากินต้มเปรตปลาไหลนี่กินบ่เบื่อเป็นอีหลีพวกปลาไหลเนี่ย หาบ่ยากถ้าเรามีเงินไปตลาด
<chuckles>
<laughs>
บางเทื่อก็บ่มีนะพี่
แต่ว่า
ผมไปก็บ่ค่อยมีเดะบางเทื่อก็
แม่น
บ่มีเงินไปตลาดนี่ อยากกินปลาไหลนี่บ่ได้กินเดะแม่
อืมไป
นั่น
บ่ บ่ บ่ค่อยเห็นอีหลี
ไปไปไปบ่สบมือเขา
อืม แม่นบ่มีอีหลีเดะ
ไปอยู่มี ตัวน้อยน้อยที่เขาเจ้าอั่น
แต่ว่า
เอาให้ซื้อ ให้คนซื้อไปปล่อยแหม นั่นน่ะมีอยู่ส่ำนั้น
แม่นมีแต่จั่งซั้น
อา มีอยู่
คืออย่างผมว่าอยู่
มันก็บ่ บ่เป็นตากิน
ค่ะ
อยู่กรุงเทพผมบ่กล้ากิน
คัน คันตัวใหญ่
เพราะหยังว่าติ จักผมผมสิบ่กินเลยพวกเลี้ยง
อืม แม่นครับพี่ มัน มันจะตัวดำดำไหม
อือ แต่จั่งซี้มาอยู่นำพ่อปอมนี่มันได้ไปหาเองอะ มันรู้ว่ามันมาจากไสอะ
อืม
เราได้กินได้สนิทใจไปเลย
ก็มันเศร้าเสียใจหาเองเนี่ยบ่แม่นบ่
ครับ
อ๋อ เราก็รู้ว่า
<laughs> ถือลังหมดของเองเนาะ
พู้นน่ะ
อยู่ อยู่ต่างประเทศนี่มีบ่หนิ
เราก็ฮู้อยู่ ว่า
มีอยู่แม่ เขาจะ เขาจะแช่แข็งไป แต่มันก็บ่แซ่บ
ไป ไปแต่เราพี้ล่ะว่าติ
ครับ มันก็ไปแต่เราพี้ล่ะ มันก็บ่แซ่บจัก
โอ้ใกล้ๆเขา
ก็จักมาแต่ไสก็บ่รู้แม่นบ่ล่ะ
เอา
แช่แข็งไว้แล้ว
เอาให้หมดเด้อกินให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่
โอ๊ย พอแล้วพี่ พอแล้ว เอาไว้ผู้อื่นเพิ่นกินนำ
บ่ หาได้คุมื้อแล้วนี่ ถึงแม้นได้น้อยได้หลายก็ได้กินคือเก่าพี่น้อง
นี่แหละพอสบายใจว่า ฝึกคนเป็นคนแล้ว เทียบเมื่อไรพอเมื่อพอหัวไป
อืม นี่พ่อเว้าถูกเดะ
ก็ช่วยกันเนาะ
ถ้า ถ้ามันเมื่อยน่ะ ผู้เฒ่าเมื่อยแล้วก็คือ
อืม
บ่อยากไปโลดเดะ
แต่เขาก็รู้แล้วว่า มันเข้าแบบใดแบบใดมันมันจะเรียนรู้ตัวของเอง
อืม
เพราะว่า
น้ำหนักในการที่จับบางลางขึ้นนี่ว่า
ครับที่
อืม
มีปลาบ่นี่บ่
บ่ติดบ่ติดครับ แม่นแม่น
แล้วกันยำซื้อ
อืม
เขย่าหลายรอบเดะจั่งรู้แม่นบ่ <laughs>
แต่ พ่อใหญ่ป้อมเลาเฮ็ดจั่งซี้มันตึกคันรู้จักเนาะสุใจ ต้องเปิดเบิ่ง <chuckles>
คือคือถ้า พ่อปอมนี่ถ้าชินแล้วคือรู้เลย กึกเดียว
โอ้ย พ่อปอมแค่
เฮ้ย
พลิก
จับขึ้นมาก็รู้แล้ว
พลิกบาดเดียวรู้เลย
เขาบ่เขาบอกหู
อืม
ลางเที่ยเราจำสิว่าเลามันแล่นตึกลึก
แม่นแม่นผมเบิ่งอยู่
แต่ว่าผมเนี่ยโอ๊ยมื้อเช้ากับแม่ทองเข้า
ลึกลึก มันแล่น
แต่เขาก็จะรู้กัน
เข้าบ่แม่ เข้าบ่แม่นี่
ต่อไปมา
ผมผมบ่มั่นใจ
<laughs>
ต่อไปแล้วก็รู้ผมว่า
แต่ว่าจะว่าเปิดจะว่าเปิดงามแค่นั้นล่ะ
อืมคือไอ้
สั่นเบิ่งซะก่อนติ
อาจารย์ <chuckles>
ถ้าเขาสงสัยจะว่าเปิดงามแค่นั้นล่ะ
เออ
มื้อเช้าเปิดเบิ่งอันหนึ่งโคโลอยู่ใน
เออ ไคแหน่มันตายเนาะ
ในลังไคแต่มันตาย
แม่นบ่ คันบ่ตายนี่รวยออกเด้อ
แหม มันก็พรุ่งนี้ล่ะเนาะ <laughs> โอ๊ย
<laughs>
มาคิดหัวเราะเจ้าของอยู่ เคยแต่ย่างนำก้นพู้นล่ะ เราบ่เคยสัมผัส
บัดนี้รู้แล้ว คือว่าเจ้าของรู้ก็ต้องรู้
แต่ ผมว่ามันตื่นเต้นนะถ้าเราได้ใส่เองแล้วเรา
ฮ้วย
แล้วเราได้
มันเป็นอะไรที่หนึ่งเลยล่ะ
เออ คือมันตื่นเต้นแล้วมันก็
ทั้งร้องทั้งโฮแหล้วมื้อเช้านี้โอ๊ย
มันความรู้สึกของเรามันคือประสบความสำเร็จ
ครับๆ
แม่น
ๆ บัดนี้ล่ะพี่น้อง
ใส่ไปใส่บ่โดด
ถ้า FC นานมาหลาย ถ้าได้หลายหลายผมสิเอาไปขาย
เออ
แล้วแต่แล้ว
<chuckles>
บ่ได้ว่าเด้ล่ะ
คืออยากให้มากิน
เพราะว่าอันพ่อปอมเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดไว้ใส่ที่ประเทศเพิ่นมามันก็เกิดซื่อนี่ล่ะ
แม่น ก็ว่าสิใส่มาตุนๆ
คือใจได้
ๆไว้
ฟ้าวฟ้าวมากินเด้อพี่น้อง
มาก็แล้วแต่เรื่องของสุใจ
พี่สุใจสิขายเบิดเด้
อืม
<laughs>
ดีนะผมมาทันเนี่ย
จ้ะ
โอ้ แต่ว่าแจ็กพอตเลยเนาะ
โอ้เมียกินบ่
ครับ
โอ้ยบ่มีเมียดอกเด้อ
อืม
มาทันดอกแรกเลยพี่น้อง ครั้งแรกที่ผมใส่แล้วได้แหม
แสดงว่าโชคดีหลายเติบ <laughs> ได้ให้ FC กิน
อืม มื้อเช้าไปยามกับแม่ทองผมคิดในใจเดะมื้อเช้านี้
อยู่พอบอกครับ
สิได้บ่น้อ สิ
ไปเห็น
ผมมาในช่วงเวลา
ได้บ่น้อ
ได้
ที่ที่เป็นความทรงจำของพี่สุใจ พี่สุใจสิจำได้เลยว่า
อืม
มื้อนั้นใส่ปลานิกกี้มาหา
จ้ะ
ได้
จำจน
แม
ปลาเอียนเออ
ตายอีหลีล่ะพี่น้อง เพราะว่า
่น ๆ ๆ ๆจำได้เลย
ครั้งแรกอะ
ครับ
เอาจักห้าสิบบ่โอ้บ่ไปดอกเอาห้าสิบ
เอาพ่อเอา ผม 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 ผมสิไปซื้อมาอีกอยู่พี่น้อง
เออ
ผมสิซื้อมาอีกอยู่ประมาณ
แบ่งแบ่งกันใส่เลยแม่นบ่
จักสามสิบสี่สิบ
อ๋อ
เออ
อัน
แข่งกันติล่ะพ่อ พ่อปอม ยี่สิบห้าหลัง
บ่ไหวดอก
เออ
ยี่สิบห้าบั้ง พี่สุใจยี่สิบห้าบั้ง ห้าสิบบั้ง ไผสิได้หลายกว่ากันเอ้า
เออ <laughs>
อย่างที่ก็ใส่ได้แค่สามสิบบังละเออก็พามาใส่รถ
เบิ่งพี่น้อง FC สิเชียร์สิเชียร์ทางใดอะนะ
เออ
แต่เราต้องซ้ายขวายืนใส่กันว่าไปไผกับมันมาดิ
อืม
<laughs>
ยังมาสยังว่ากัน
คือจั่ง คือจั่งใส่เบ็ดผมก็อายอาย
<chuckles>
ใส่แข่งพ่อปอมว่าซั้น เอ้ย ของพ่อปอมละเสียเสีย
พี่สุใจถ้าเป็นผมนะพ่อปอมใส่หม้องใดผมก็สิใส่หม้องหั้นล่ะ
แม่นอีหลีเด้อ
หาบอกตัวอะไร
อีหลี
คือคน
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
คือคนรู้อะ เพิ่นสิรู้ว่ามันอยู่จุดเนาะ
คือผม
อืม
ลอกการบ้านเลยล่ะไปพ่อปอมใส่หม้องใดผมก็ใส่หม้องละบางหลังก็สิเฮี้ยงกันผมเอาเข้าเบิ่งเด้
เออ
ใส่คนละฝั่งฝั่งนั้นฝั่งนี้
อ่า คือเอาเฮี้ยงกันเลยล่ะไป
แม่นครับ <chuckles> นี่แหละ
บังได้โชคดี
แต่ว่าหลัง ๆ มาผมไปใส่เบ็ดพ่อปอมใส่บั้งลันหม้องใดผมเสียบเบ็ดหม้องนั้นคือกัน
อ่านั่นล่ะ
ผมก็เสียบใส่หัวลันคือกัน <laughs>
ผมจะลืมซื้อรถนี่นี่ก็
นิกกี้พ่อ
บ่
<laughs> เอ้ยไม่เกี่ยวเนาะ
เดี๋ยว ขอถามความ อั่น รู้สึกของนิกกี้ก่อน
เอ้ยตามกันนะ
ครับแม่
ได้มาเอ่อ ได้มาฮอดมาถึงแล้วเป็นจั่งใด
นี่ดี
โอ้ย อบอุ่นว่ะ รู้สึกอบอุ่น
จ้ะ
อบอุ่นแบบว่าเป็นครอบครัว เป็นครอบครัวเดียวกัน คือความรู้สึกเราอยากมาแต่แรก เรา เราอยากมาเป็นครอบครัวกับพ่อปอมแม่ทองกับพี่สุใจ
จ้ะครอบครัวถิ่นฐาน
ขอบคุณครับ
ครับ
บ้านเกิดเราเนาะ
พอได้มาสัมผัสแล้วนี่ ความรู้สึกนั้นก็คืออบอุ่นอีหลี
จ้ะ
กินข้าวแซ่บ ได้บรรยากาศที่แบบบ้านบ้านอีหลี สมกับที่เราอยากมา
อืม
ครับผม นั่นล่ะ อยากให้พี่อยากให้น้องมา FC พี่น้องเรามายาม มาเยี่ยมมายามพ่อปอมหลายๆครับ ช่องถิ่นฐานบ้านเกิดเรา
ก็คือนิกกี้ได้มาแล้วเนาะ
ครับผม
กี่มาเห็นแล้วว่า กี่มาแล้วว่ามันเป็นในตรงไหน ประเทศมันแดดมันร้อนพี่น้องผ่านไปผ่านมาบ่ไหวแล้วน้ำทับ เอียงก็บ่มีอยู่ไม่กินแวะไปหาพ่อปอมถิ่นฐานมันเกิดว่าซั่น
ครับ
มากินข้าวกินน้ำนี่ล่ะคือไปกินก็บ่ได้หรอกครับ นี่ล่ะเขาก็ต้อง ดูแลเฮา ก็เฮาเกิดมามื้อนี้ เกิดมาชาตินี้ก็เป็นผู้เป็นคนทุกทุกคนเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะคันผู้ใดก็ตกทุกข์ยากแล้วว่า บ่มีน้ำมีทามีกินบ่มีข้าวมีน้ำกินสิน่ะคันเฮาเห็นจังซี่ก็บอกกันถ้าบ่บอกเฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่
แม่นครับ
เจ๊
ก็ช่องถิ่นฐานบ้านเกิดเนาะพี่น้องก็เกิดมาได้
ครับ
ญ้อน FC ทุกคน
อืม
ครับผม
ญ้อน FC ทุกคนช่วย ช่วยพ่อปอมแม่ทองดันดันดันพ่อปอมแม่ทองมาหนุนพ่อปอมแม่ทอง
ครับ
FC ทุกคน ที่ดันดันมา แล้วก็เม้นมาให้กำลังใจ เม้นมาเว้านัวหัวม่วนผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาคือจั่งพี่นิกกี้ แล้วก็ FC หลายหลายท่านที่เพิ่นแวะเข้ามาก็ขอบคุณหลายหลายเนาะ
จ้ะ
ที่มาช่วยพ่อปอมแม่ทองให้เพิ่นมีกำลังใจ
ครับผม
นี่นะครับเฮาเฮ็ดหยังก็อยู่กับพี่กับน้อง ถ้าบ่มีพี่มีน้องเฮาก็อยู่บ่ได้ ถ้ามีพี่มีน้อง จากกินข้าวกินน้ำหรือว่า มันขาด ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปผ่านมามีน้ำอยู่นั่นกินบ่น้ออยากกินข้าวกินน้ำจังซี่ก็มาครับถิ่นฐานมันเกิดเฮาก็ บ่มีว่า สิว่าพี่ว่าน้องเออมีจังมันขาดเกินอีหลีติมีน้ำมีทากินบ่ว่าซั่นว่าเอ้า
อืม
ก็สำหรับมื้อนี้เฮาก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ